สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวการขับขี่ปาเจโร่นะคะ คือวันนี้เราไปออกรถมาวันแรกนะคะ ก็เลยจะมาบอกว่า เออวันมันดียังไง มันไม่ดียังไง
ถ่ายไปแล้วไม่เหรอ
คือ ก่อนหน้านั้นน่ะ ก่อนที่เราจะไปซื้อบางทีเราก็เออยังดูเหมือนดูรีวิวอะไรกันยังไม่ครบอะ แล้วตอนเนี้ยเออเราออกมาแล้วอะทำไงอะ ก็ต้องใช้
อืม
ยาว แล้วเราจะมาพูดถึงเรื่องการขับขี่ในเบื้องต้นก่อนเนาะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะ เราจะพูดถึงเรื่องการออกตัวก่อนเลยแล้วกันว่าเป็นยังไงนะคะ
การออกตัว ก็ให้กำลังที่ดี แล้วก็เร่งถึงร้อยได้ไว เร่งออกตัวถึงร้อยได้ไว ถ้าเกียร์สูงเกียร์เจ็ดเกียร์แปดเนี่ย มันแปด speed เนาะ พอขึ้นความเร็วร้อยกว่า ก็รอบเครื่องก็จะต่ำ ต่ำมาก อยู่ประมาณพันห้าพันหกถ้าความเร็วร้อยหนึ่งอ่ะ รอบเครื่องก็ประมาณพันกว่าพันหกพันเจ็ดเอง แต่พอขึ้นร้อยยี่รอบเครื่องก็ประมาณสองพัน คิดว่าน่าจะประหยัดน้ำมัน เดี๋ยวก็ดูอัตราการสิ้นเปลืองทีหลัง จากได้ลองขับขึ้นเขา ก็ถ้าความเร็วตกก็จะอืดนิดๆ เวลามันมันเห็นไหมมันขึ้นเนินไปติดคนอื่นเขาอะ ความเร็วมันก็จะตก ต้องเร่งขึ้นหน่อย แต่ก็ขึ้นเขาได้ดี แล้วก็เรื่องของความนุ่ม เนี่ยหลุมเนี่ยกำลังขับอยู่เนี่ย ก็หลุมใหญ่ๆก็ยังนิ่ม รถนิ่ม อืม เสียงอ่ะ
สำหรับเสียงเนาะมันก็คือตอนนี้เราขนของมากันเยอะเลย มันก็จะมีของในรถเนี่ยที่สะเทือนสะเทือนกันอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะคือเราเก็บของมาหลังรถนี่ก็ถือว่าเก็บได้เยอะนะคะสำหรับเบาะตรงเนี้ยค่ะ มันก็จะพับมาถือว่าโอเคเลยทีเดียวแล้วก็พอใจอยู่นะคะ คือด้านหลังอ่ะมันอาจจะไม่กว้างเท่ากับรุ่นอื่นมากเท่าไหร่ คือปลายของปาเจโร่นะคะ ก็ยังมีทรงที่ด้านท้ายจะดูแคบอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ก็กว้างกว่ารุ่นก่อนๆนะคะ ก็ถือว่าจุของได้เยอะอยู่ค่ะ บริเวณนี้ก็จะทำทางสำหรับเสียงนะ คิดว่าก็นิ่มเนาะ ถ้าเทียบกับรถบางรุ่น
เสียงไม่ดัง
เสียงก็ถือว่าโอเค ไม่ไม่ได้ดังอะไรมาก ก็นิ่มด้วย นั่งสบายดี ส่วนฟังก์ชันภายในนะคะ อันนี้ก็จะมีของเรามันเป็นรุ่นอะไรนะ สองจุดห้า เอ้ย สองจุดสี่
สองจุดสี่ เครื่องยนต์
เครื่องยนต์ สองจุดสี่นะคะ
ขับเคลื่อนสองล้อ
ขับเคลื่อนสองล้อ
ตัวรองท็อป
ก็อันนี้รีวิวรวบไปเลยเนาะ คือจะมีด้านข้างกระจกใช่ไหมคะ ที่แบบว่าเวลานั้นอ่ะมันจะเปิดปิดยากนิดนึง อันนี้ก็คือให้ดูทางด้านของคนนั่งคนนั่งด้านข้างนะคะ ส่วนคนนั่งด้านขับก็มันก็จะเป็นเหมือนกัน แต่ว่าเวลานั้นอ่ะคนขับอ่ะมันก็จะต้องเลี้ยวมือเข้าไปกดเปิดปิดมาซึ่งบางคนเขาจะแบบไม่ถนัด แต่อันนี้ก็คือก็คิดว่าตัวเองอ่ะก็พอถนัดอยู่ แต่ถ้าแบบมือใหญ่ๆแขนใหญ่ๆเงี้ยมันจะกดยากอ่า แล้วก็เรื่องอะไรอีกดี ก็มีอัตราเร่งไปแล้วเนาะ การออกตัวกินน้ำมัน การบรรจุของ ส่วนระบบเกียร์เหรอ ระบบเกียร์ข้างในตรงนี้นะ จะมีปุ่มเป็น P P Park ตรงนี้สำหรับจอดก็คงเหมือนกันกับทุกรุ่นๆเนาะ
เหมือนกันหมดแหละเว้ย เกียร์ดีเกียร์เดียว
อืม
เวลาขึ้นเขามันก็จะเปลี่ยนเองเป็นเกียร์ต่ำลง
แล้วก็ตอนนี้ฝนกำลังตก
ไต่เขาเอง
อ๋อ พูดถึงเรื่องเข้าโค้งนิดนึง
ใช่ใช่
ก็คือเราไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราที่แบบว่ายังไม่คล่องกับรถหรือเปล่า เราจะรู้สึกเสียวๆนิดนึงเนาะ เวลาคือคนขับอ่ะ
มันขับเข้าโค้งด้วยความเร็วถึงร้อยมันก็จะเสียวก็ต้องลดความเร็วลง
เออ อืม กลัวเหมือนว่าความรู้สึกเหมือนมันจะหลุดโค้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเรา
ใช่ไม่เหมือนไม่เหมือนรถเตี้ย
อืม
ไม่เหมือนกับรถเก๋ง
มันอาจจะเป็นเพราะเราไม่ชินด้วยหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันเนี้ย
แล้วก็เวลาขับเร็วๆอ่ะ มันเหมือนไม่เร็ว
ใช่ เราไม่รู้สึกตัวเลย คือรถแบบว่า
ขับมาร้อยกว่า
ไปร้อยกว่าละ ร้อยยี่สิบ เอ้าทำไมมันยังดูเหมือนเรายังขับช้าอยู่ คือเราไม่รู้เรื่องเลยอะ
พอ
ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรอย่างอื่นนะคะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ก็คือต้องดูอาการต่อไปอีก คือเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มขับเนาะ ก็เขาบอกว่าจะมีปัญหาด้านอะไรนะ พวงมาลัยที่แบบเวลาเลี้ยวจนสุดๆเกินอย่างเงี้ย
จะไม่คืน
ว่ามันไม่คืนระบบไฮดรอลิกอะไรนะ มันแบบมันจะแบบไฮดรอลิกแตกเหรอ ใช่ไหม พูดไม่เป็น
ไม่รู้
เออที่เขาบอกประมาณนั้นอ่ะ
มันก็ไม่มั่นใจ
เออ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเรียกว่ายังไง เพราะไม่เก่งเรื่องรถนะ เออ ไอตรงคืนพวง เรื่องพวงมาลัยเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่ามันดีไม่ดี
แรงกระตุกที่เขาว่ามีก็ไม่ยังไม่มี
อืม ก็ยังไม่กระตุกอะไร ก็ถือว่า ปกติเราก็เคยนั่งรถแบบอีซูอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็
นิ่มกว่าอีซูไหม
ถ้าว่านิ่มกว่าไหมมันก็ น่าจะพอกันนะ
แต่นิ่มกว่าฟอร์ดเนาะฟอร์ดแข็งมาก
เออแต่นิ่มกว่าฟอร์ดอะอะฟอร์ดอะอาจจะเครื่องดีแต่ว่าคือแข็งอะอันนี้คือนั่งสบายกว่าฟอร์ดเยอะคือ
เบาะเรื่องเบาะ
ปกติ เออเรื่อง
เบาะ
ถ้าเรื่องเบาะตรงเนี้ยคือเราก็ไม่ปวดคอถ้าเทียบกับฟอร์ดใช่ไหมแต่ว่ามันก็อยู่ที่แล้วแต่ละคนชอบละกันเพราะว่าบางคนตัวเล็กตัวใหญ่ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็รีวิวแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
จุ๊บจุ๊บ